ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับวันนี้กะมาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับกับฮ้อยไวงัวงามหรือ CTT Farm นะครับผมมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องกะจังที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่กะถือว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนานะครับพร้อมกับงัวท้องใส่ใหญ่เลยนะครับเกือบ170หรอผมว่านะครับเราต้องไปเบิ่งกันถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง พิกัดอยู่ที่บ้านนามนตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้สิถูกใจตัวใดเราบุญชูสิพาไปเบิ่งกันก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC อาจารย์บุญชูครับผมสวัสดี FC ของเกษตรสร้างสุขครับผมและของ
ครับผม
CTT Farm ครับผม
ครับ มื้อนี้มีรถถังมาฝาก
มื้อนี้เขาก็มีมาแบ่งปันพี่น้องก็ครับผม
ครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทรเขาก็087ครับผม2378145ครับผม
ครับผม
Facebook ก็ห้อยไวกิ้งว่างามมึงน้ำดำครับผม
ครับผม
ฝากติดตามเพจกับ CTT Farm ครับผม
ของเขานี่คลิปนี้มีแลกเปลี่ยนไปครับบัดนี้
มาใหม่มาโปรโมชั่นเปิดแล้วครับ ผู้ใดอยากแลกอยากเปลี่ยนครับช่วงนี้
มี
หัวเนี่ยกำลังขายได้ครับเอามาแลกมาเปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนได้สุโตสุเบอร์นะครับ
แม่นครับผมเปิดโปรแล้วครับ
ผู้ใด มักตัวใดเห็นแล้วดิเปลี่ยนแลกเปลี่ยนได้สุโตนะครับ
แม่นครับผมงวเนื้องวผสมติดยากครับงวถึกน้อย
ครับ
เอามาแลกเปลี่ยนงัวเขาได้ครับ
แล้วก็งัวอยู่นี่ถือว่าส่งฟรีทั่วอีสานสุโต
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกตัวครับ
นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยว ตัวใหญ่ๆถ่ายคลิปจังไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
ตัวแรกนี่กะสิพาเบิ่งจากตัวโผล่ก่อนนี่เนาะ
เอาตัวนี้เลยครับเอาใส่รถถังก่อนเลยครับนี่
ใส่รถถังเดี๋ยวขออนุญาตจัดท่าให้สวยๆจะเข้ากันนะครับพี่น้อง พี่น้องครับต่อไปก็สิพามาเบิ่งเบอร์หนึ่งนะครับผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์ หนังหนาๆแข้งขาใหญ่ๆอยู่ตัวนี้เลยแหละครับผม เอาไอ้ตัวนี้นี่เป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูก68ครับผม
ลูก KF68 น้องพ่อปีไปนี่
ได้10 เดือน11 เดือนเลยครับ
ประมาณ10 เดือน11 เดือนนะครับแต่ว่าสูงใหญ่หนังหนาพร้อม
แม่นครับเป็นรถถังแล้ว
เป็นหุ่นใส่รถถังเป็นโล้นธรรมชาติมั้งตัวนี้เนาะ
เฮ็ดเขาครับ
เฮ็ดเขาบ่
แม่นครับเฮ็ดเรียบร้อยครับ
เฮ็ดเขาแต่ว่างามๆพี่น้องนึกว่าโล้นธรรมชาตินี่เบิ่งแผ่นหลังเอาหัวประมาณ10
แม่นครับ
เดือนส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับไอ้นี่
แม่นครับ ผมว่ามันสิฮอด100เบียด145แล้วเด้ครับ
เปียด145ได้นะครับพี่น้องครับนี่เบิ่งใส่รถถังนะครับพี่น้อง นี่ผู้ใดหาไอ้แบบประเภทโครงสร้าง ใหญ่ๆหนังหนาๆย่นๆนะครับไข่สองนะครับเนาะ ลูก KF68 นะครับพี่น้องเด้อ
หู เชียงครับเก่าอยู่ดีครับ
เชื่องหู เอาไอ้ตัวนี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้31,000ครับ
31,000 อันนี้ต่อรองได้ส่งฟรีอีสานคือเก่าเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีอีสานนะครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดหาใส่รถถังแบบนี้อยู่งัว บ่มีตำหนินะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้านะครับ
แม่นครับ
นี่หูถึงเชื่องเลยนะครับพี่น้องตัวนี้
แม่นครับ
นี่เบิ่งทางหน้านะครับ
ยืนเก่ามุยยิ้มมุยมุย
นี่เก่าในอยู่ได้เบิดมือคือกันครับตัวนี้ก็ได้ นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ นี่เบื้องด้านขวาของน้องเขาครับตัวจริงนี่ตัวใหญ่นะครับเด้อสำหรับอายุ10 เดือนนะครับ
แม่นครับ
นี่
ใหญ่
อายุ 10 เดือนตำหนิบ่มีมันบ่ครับ
แม่นครับผม
ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ก็มาเอานะครับเนาะ ตัวนี้นี่ถือว่าย่างงามนี่แหละครับผม นี่ เจ้าท่านี่แหละขึ้นปกเอาไว้ยกนิ้วยกนิ้ว นี่
ครับผม
สวยๆเลยพี่น้องครับตัวนี้ใส่รถถังนะครับเนาะอยากได้ก็มาเอานะครับพี่น้อง
เอาโดนทั้งพ่อครับแบบนี้
นี่โดนๆหามาให้เทื่อนะครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปครับผมเบอร์ 2ครับ
แม่ท้องครับ
แม่ท้องนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
พี่น้องครับต่อไปกะสิพาเบิ้งเบอร์ 2นะครับพี่น้องเด้อเบอร์นี่โค้งสร้างไงผู้ใดถามหาสายหูกะเมาตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้กะเป็นงัวท้องนะครับไอ้เนาะ
ท้องครับผม
ท้องกับพ่อใดครับ
ท้องกับสติงเล่5 เดือนกว่าครับ
สติงเล่5 เดือนสูงไงบักคักเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
อันนี้มีใบมีหลอดให้อยู่เนาะ
ใบหลอดครบครับผม
ใบหลอดครบเด้อพี่น้องส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูง159 60ครับ
เอาตีซะว่าใส่160เด้อพี่น้องครับมันตัวใหญ่เด้อครับเด้ออันนี้ลูกที่ไหนครับนี่
งัวลูกแรกครับผม
งัวสาวทองแรกนี่พี่น้องผู้ใดมาโค้งสร้างใหญ่ๆตัวนี้เลยแหละ
สายบอยอุบลครับ
เป็นสายของบอยอุบลมาสั่นครับพี่น้องครับ
ผม
เราสิพาถามราคาให้มักงัวใส่ใหญ่กับมาเอาตัวนี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้แบ่งพี่แบ่งน้องเลยครับ43ครับผม
43,000อันนี้แบ่งอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
งัวโตใหญ่นะครับใส่160นะครับพี่น้องครับเอา
หงเหินครับซื้อเหิน
หงเหินนะครับพี่น้องซื้อหงเหินป้าพี่น้องครับยืนยกๆนี่แหละเอาเบิ่งมุมนี่บัดนี้ครับผมนี่แหละเป็นงัวโบดเด้อพี่น้องเด้อนี่ประกันทองให้นะครับอันนี้ก็ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่านะครับ
แม่นครับผมส่งฟรีทั่วอีสาน
ส่งฟรีทั่วอีสานตำหนิบ่มีดอกครับหายห่วงครับพี่น้อง
ครับผม
นี่เบิ่งท่ายืนนี่หงเหินนี่ดีพี่น้องครับยืนยกข้อบักคักเล่นแหละ
ยืนว่ามันงบประกวดหมดแล้ว
นี่ผู้ใดหาสายหูตัวใหญ่ๆอยู่ตัวนี้นะครับเนาะนี่เบิ่งเอาหน้าตาตัวนี้ครับพี่น้องนี่ใส่ใหญ่ๆครับโดนๆจะมาเถื่อนะครับพี่น้องเด้อ
หายากครับ
หัวสาวทองแรกความหายากได้อพี่น้องครับ43ใส่ใหญ่ๆนี่แหละครับตำหนิไม่มีนะครับแข้งขาขอขาดำบนเดียวมันช่วยสิให้เบิ้งถ่ายยางทาเก้าขาตำหนิบ่มีดอกครับพี่น้อง
ยางหงยาง
นี่นะครับพี่น้องมาเอาต่อเอาครับผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆอยู่นี่เล็บบ่มีปัญหาเลยครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ้งไกลๆนะครับเนาะเล็บนี่เล็บไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับใส่159 160บวชแบบจัดเต็มนะครับพี่น้องตัวนี้ที่เด็ดอีกตัวนะครับพี่น้องครับ ต่อไปก็สิเป็นแม่ลูกนะครับเนาะสิเป็นแม่ลูกนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งแม่ลูกกันครับ พี่น้องครับมาเบิงคู่ที่ 3 อันนี้เป็นแม่ลูกโตหนาเลยเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นลูกโตผู้นะครับเนาะนี่สีจริง ๆ เป็นแบบนี้เด้อครับ ตัวนี้ลูกของพ่อใดครับไอ้
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ลูกช็อกโกแลตจักเดือนเหรอครับ
ได้สิเข้า3 เดือนนี่ครับ
จะเข้า3 เดือนแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูง 153 54ครับ
แม่สูง 153 154 เอา
แม่นครับ
เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
งัวลูกแรกครับผม
งัวลูกแรกเด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวนี้แม่เพิ่นก็ยังขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ตอนนี้แม่กำลังขึ้นอยู่เด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่เบื้องกำไทย
ไปรอบหน้าก็ได้ทับพอดีครับ
เป็นงัวบดนะครับพี่น้องแม่สูง 153 154นะครับเนาะผู้ใดเอาไปขึ้นรอบหน้าก็ใส่รถพี่น้อง
แม่นครับ
เบิ่งผลงานเราเดี๋ยวให้เบิ่งแผ่นหลังลูกตัวนี้เด้อครับเด้อ นี่เป๊ะๆได้แหละครับผม อ่ะ นี่แขนๆอ่างๆนี่หูสันบามันเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ บามันครับ
เอามาเบิ่งคู่นี้ว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใด คู่นี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้49ครับผม
คู่นี้49,000เด้อครับเด้อลูกหนาๆแข็งๆใหญ่ๆนี่แหละครับ นี่49,000นะครับงัวลูกแรกแม่ พร้อมผสมแล้วนะครับ
แม่นครับผมรอบหน้าคือทับได้เลยครับ
รอบหน้าใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่เบื้องหน้าของแม่เป็นบามันเด้อครับพี่น้องครับหูสั่นนะครับเนาะ เป็นงัวโบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
สู่กล้องแล้ว
นี่ แต่ที่ยางออกให้เบื้องข้างนี่นะครับ นี่ ตัวจริงนี่ใส่ใหญ่ได้อแหละพี่น้องครับ อ่ะ ตำหนิบ่มีกะต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ต่อรองได้ทุกตัวทุกเบอร์นั่นแหละ อ่ะ ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ นี่เอาให้เบื้องกามถ่ายลูก ลูกก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ได้สบายเลยแหละพี่น้อง
เป็นการ์ตูนน้อยแล้วครับ
นี่เป็นการ์ตูนแขนดีๆเด้อครับตัวจริงๆนี่พี่น้อง อ่ะ นี่49,000ต่อรองเอานี่แหละนี่สีจริงๆนะครับเนาะ เบิ้งพยายามให้เบิ้งชัดๆมุมนี้ได้อแหละพี่น้อง นี่ ดู
เก่าอยู่ดีครับก็ยังมือ
นี่มันเก่านี่อยู่ได้เหมือนมือนะครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับ อ่ะสามเบอร์แล้วพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะต่อไปเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ้งแม่ทองใส่บักใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ
ทองแก่ๆเลยครับ
ทองแก่ๆทองไก่ออกแล้วเดี๋ยวไป เบิ้งเบอร์4ปิดท้ายกันครับ เอาละครับพี่น้องครับบัดนี้กสิพามาเบิ้งตัวปิดท้ายอันนี้งัวทองไก่ขวดตัวบักใหญ่เด้อครับ ตัวนี้ทองไอ้กับพ่อใดครับไอ้
ทองช็อกโกแลตครับผม
ทองกับ ช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอา อันนี้มันท้อง8 เดือน9 เดือนเลยมั้ง
กำหนดคลอดวันที่20นี่ครับ
กำหนดคลอดวันที่20 ตุลานี่เด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
เอาเตรียมเอาไปกินน้องตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยเบียด170พุ่นแล้ว165บวกๆพุ่นแล้ว
165บวกๆเด้อครับพี่น้องครับนี่ ลูกที่ไหนครับ
ลูกที่2ครับผม
เป็นลูกที่2นะครับตัวใหญ่แห้งเด้อพี่น้องผู้จูงนี่เพิ่นสูง173นะครับเด้อเดี๋ยวผมสิย่างอ้อมให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะสูง173กับไทยงัวนี่เป็นจังไดนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งเอานะครับพี่น้องอันนี้ให้เทียบความใหญ่ความสูงนะครับพี่น้อง หางลามจนจะลากดิน เป็นงัวโบดบักคักเลยนะครับ
แม่นครับ
ด้านขวาตัวนี้ก็บ่มีปานบ่มีด่าง นี่ พวงนมบักใหญ่พี่น้องครับนี่เต่งบักคักแล้วนะครับเนาะ นี่สิพาเบิ่งทางหน้านะครับเนาะเป็นงัวบดนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่แหละผู้ใดหางัวใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวนี้เดี๋ยวจิ ถามราคาให้นะครับเนาะ ตัวนี้เนี่ยอ้ายเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้52ครับอาจารย์
ตัวนี้52,000คืองัวใส่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับผม
52,000ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ตัวใหญ่ๆนี่แหละผู้ใดหาอยู่กะ ตัวจริงเนี่ยแข้งขาใหญ่เด้อครับพี่น้องสูงใหญ่แล้วบ่แล้วกระดูกแข้งขาใหญ่พร้อมนี่เบิ่ง หางจนสิลากดินนะครับเนาะ นมกับบ่ติงที่นั่นนี่เนาะ
นมบ่ติงครับผม
บ่ติงครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเล็บเบิ่งแข้งขาเอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเรียบเป็นเหียนนี่แหละครับ
แม่นครับ
เบิ่งใกล้ๆเบิ่งมุมใกล้บัดนี้พี่น้อง
หูเชียง
เบิ่งแผ่นหลัง หูถึงเชื่องพร้อมเด้อพี่น้องครับ
บางคนว่างัวใหญ่ๆย่านมันบ่ต้องย่านครับนี่หูครับ
บ่ต้องย่านนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ แต่หูนะครับตำหนิไม่มีนะครับ อยากได้ก็มาเอานะครับ นี่
นี่บ่ต้องใช้เวลาโดนครับ
เนาะเตรียมไปกินน่องเลยล่ะพี่น้องครับนี่
ปลูกผักอีเลือดใหญ่บ่ทันบ่ทันซ้ำ
นี่นะครับพี่น้องเอาเลือกเอา มื้อนี้ของง่ายกันน่าจะมีให้แค่นี้เนาะ
แม่นครับผม
เทิงแม่ลูกเทิงพ่อพันธุ์กับงามครับพี่น้องครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ